สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำ Apple Crumble Cheesecake กันนะคะ พอดีมี Subscriber ท่านหนึ่งค่ะ เคยถามสูตรเค้กตัวนี้มาก็เลยจัดให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกเรามาทำฐานเค้กกันก่อนนะคะ ก็จะใช้แป้งเค้กน้ำตาลแล้วก็เกลือ หลังจากนั้นก็จะเติมกลิ่นวานิลากับเนยลงไปค่ะ ตัวเนยเนี่ยถ้าเกิดเป็นเนยอุณหภูมิห้องจะดีมากนะคะ แต่อันนี้คือเราเอาไปใส่ไมโครเวฟแล้วมันเละจนเกินไป แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ คนให้เข้ากันหลังจากนั้นก็เติมไข่ไก่ลงไป1ฟอง ทีนี้เราจะใช้มือนวดนะคะ ตัวนี้จะนวดไม่ยากค่ะ ถ้าเกิดมีเครื่องก็ใช้เครื่องนวดได้ แต่ว่าคิดว่าใช้มือง่ายดีนะคะ นวดให้ทุกอย่างเข้ากัน จะได้ประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมากะประมาณนะคะ แบ่งแป้งเป็น2ส่วนประมาณ 60-40 นะคะ 60% กับ 40% ตัว 40% เนี่ยเราจะเอามาทำพื้นค่ะ เอาไปวางบนพิมพ์เค้กได้เลย พิมพ์เค้กเนี่ยขนาด 20 เซนติเมตรนะคะ ก็ใช้มือค่ะเกลี่ยตัวแป้งให้ทั่วพิมพ์เค้กเลย แบบนี้นะคะ ทีนี้ตัว 60% ค่ะ เราจะมาแบ่งเป็น3ส่วน แล้วก็ปั้นให้เป็นลักษณะก้อนยาวๆค่ะ แบบนี้ แล้วก็ไปวางไว้ตรงข้างๆ กดลงไปเลยค่ะ ก็ทำความสูงประมาณ 3-4 เซนติเมตรนะคะ กะว่าพอดีกับการใส่ตัวแอปเปิลแล้วก็ตัวครีมชีส ชิ้นที่2นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลย ชิ้นสุดท้ายค่ะ ก็กะประมาณว่าให้ขอบข้างด้านบนเนี่ยเท่ากันนะคะ จะได้ออกมาสวยๆ ทีนี้ก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้อย่างน้อยประมาณ 30 นาทีค่ะ ต่อไปเรามาทำแป้งโรยหน้าหรือแป้งครัมเบิลนะคะ ก็จะใช้แป้งเค้กค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลวานิลา ต่อไปก็จะเป็นเนยจืดแช่เย็นค่ะ แล้วเราก็จะใช้วิธีการขยำแบบนี้นะคะ ขยำไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะมีลักษณะเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำไปแช่เย็นพักไว้ ต่อไปเตรียมแอปเปิลค่ะ ตัวนี้จะใช้แอปเปิลที่มีอยู่ในบ้านนะคะ แต่ถ้าเกิดจะให้ดีเลยนะคะ เพื่อนๆควรใช้แอปเปิลสีเขียวนะคะ เพราะว่าเขาจะมีรสเปรี้ยวแล้วจะทำให้อร่อยมากกว่านี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็บีบมะนาวลงไปจะได้ไม่ทำให้แอปเปิลเนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลทราย เติมเกลือลงไป ถ้าเกิดใครชอบก็เติมผงอบเชยลงไปนิดนึงนะคะ อันนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ตามความชอบเลย เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปทำไส้ชีสเค้กนะคะ เราก็จะใช้ครีมชีส แล้วก็ Quark หรือถ้าเกิดไม่มี Quark ก็หาเป็นซาวครีมก็ได้ค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำตาลแล้วก็กลิ่นวานิลา ก็ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็เติมน้ำเลมอนลงไปค่ะ ประมาณครึ่งซีกนะคะ บีบลงไปเลย สุดท้ายก็จะเป็นตัวไข่ไก่ค่ะ ใส่ไป1ฟอง แล้วคนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ตรงนี้นะคะ ปกติจะใส่แป้งเค้กลงไปด้วย1ช้อนโต๊ะค่ะ แต่วันนี้ลองไม่ใส่ดูนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราจะมา ทำเค้กกันเลยค่ะ มาใส่ไส้กันนะคะ ก็เอาฐานที่แช่เย็นนะคะ ออกมาแล้วก็ใส่แอปเปิลลงไปค่ะ เป็นชั้นแรกนะ ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยครีมชีสค่ะ ใส่ลงไป ตัวครีมชีสนะคะ ถ้าเกิดบางคนเนี่ยเขาก็จะใส่เป็นตัวแป้งลงไปนิดนึงค่ะ เป็นแป้งเค้กหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ แต่เราลองไม่ใส่นะคะ รอบนี้ก็ออกมาใช้ได้เหมือนกันค่ะ สุดท้ายเรามาโรยแป้งข้างหน้ากันนะคะ แบบนี้ค่ะ โรยลงไปให้ทั่วเลย จากนั้นเราก็จะนำเข้าไปอบในเตาอบนะคะ ประมาณ 180 องศาไฟบนล่าง กะประมาณ 40-50 นาทีก็ลองดูเอานะคะว่าหน้าขนมของเราเนี่ยเป็นสีที่เราอยากได้หรือยัง ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เราก็จะพักให้เย็นสนิทก่อน แล้วก็ใส่ตู้เย็นอย่างน้อย 4 ชั่วโมงนะคะ ให้เขาเซ็ตตัว จากนั้นก็จะแกะออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดดูกันเลย นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ